คุณเคยแอบคบซ้อนนอกใจผมหรือเปล่า ไม่เคย
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยใช่ไหม
โอ้ยแก
แกแอบนอกใจเขา
ไม่เค
แกแอบนอกใจเขาเราเลิกกัน
ย เคยไม่เคย
ถ้าแกบอกว่าไม่เคยถ้ามันช็อตแสดงแกเคยนะถ้ามันช็อตแสดงแกเคยนะถ้ามันช็อตแสดงแกเคยนะ <laughs> เจ้าจำได้หรือเปล่าว่าคลิปที่แล้วข้าโดนอะไรไว้เรา FC ทั้งหลายวันนี้ผมจะมาเอาคืน เขาคงได้ยินแล้วสินะว่าฉันจะทำอะไรเธอน่ะเธอคงได้ยินฉันแล้วสินะแม่สาวที่กำลังนั่งกินปลาหมึกอยู่
อะไร
คลิปที่แล้วเธอนั้นทำอะไรฉันเอาไว้แล้วเธอจำได้หรือเปล่าฮะ
ไม่ทำอะไรเลย
เธอมันหลอกโอ้โหไม่ทำอะไรเลยหลอกให้ผมมานั่งตรงนี้แล้วก็มานั่งเล่นเครื่องจับเท็จสุดท้ายผมโดนช็อตคุณก็ตบผมตบผมใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูได้
ไม่เอาเขาไม่อยากเล่นเขาไม่เคยโกหกใคร
นะ ได้แล้ววันนี้เราจะรู้กันครับว่าพี่กี้โกหกผมหรือเปล่า10 ข้อเหมือนกันเมื่อวานรอบคลิปที่แล้วไม่รู้กี่ข้อคลิปนี้ก็10 ข้อเอา คุณแย่เข้าไปเดี๋ยวนี้
ไม่เอา
แย่ อุ้ยเล็บสวยจังเลยอ่ะคุณไปทำเล็บที่ไหนมาเนี่ยฮะไหนดูเล็บสิ
ร้านแถวบ้าน
อ๋อ
อย่าบังคับ
รอบที่แล้วคุณก็บังคับผมไหม
อ่ะเขาใส่เองได้โอเค
ได้ใส่อ่ะใส่อ่ะใส่ใส่อ่ะ
ปล่อย
ผมจะถามคุณนะออเดิร์ฟเลยนะคุณ เคยคิด มองผู้ชายที่แบบมีซิกแพคกล้ามใหญ่ๆหล่อๆขาวๆหรือเปล่าตอบ
เคยเคย
โอ้โหไม่โกหกด้วยมา ดูสิว่าเจ้าเครื่องนี้มันจะจับเท็จของคุณได้จริงหรือเปล่า โดน
ไม่โดน
โอ้โหคุณกี้แสดงว่าคุณพูดจริง
อ้าว เขาบอกเขาไม่เคย
แกบอกว่าแกเคยคุณเคยคิดมองผู้ชายที่มีซิกแพคกล้ามใหญ่ๆหล่อๆขาวๆหรือเปล่าตอบ
เคยเคยเคย
แกเรามันความจำประทอง
อ่ะเหรอเขาไม่เคยมองเขาคิดว่าเครื่องนี้มันจะบอกว่าเขาเคยเพราะเขาไม่เคยมอง
แล้วเมื่อกี้เขาก็ตอบว่าเขาเคย
ก็เขาไม่เคยไงที่จริงคือไม่เคยเขาคิดว่าเครื่องนี้มันจะโกหก
อ๋อ โอ้ยไม่จริงครับแสดงว่าเคยมองจริงๆครับ
เขาไม่ชอบ
ไม่จริงว่าแกเคยมองจริง
แค่มองผ่าน
แล้วถ้าเขามาจีบอ่ะ
ๆไม่เอาไม่ชอบ
ไอ้เป็นไงโอ้รักเลย เอาแหละคำถามต่อไปคำถามที่2ผมเลือกมาจาก FC ทุกท่านแหละครับคุณเคยขโมยตังค์ผมหรือเปล่าคุณกี้
ไม่เคย
มาดูกันว่าแฟนผมเป็นคนขี้โกหกหรือเปล่า
ไม่เคยไม่เคย
<laughs> คุณเคยขโมยตังค์ผมใช่ไหม
โห ทำไมมันแดงเถือกหมดเลยเนี่ยไม่เคย
คุณเอาตังค์ผมไปทำอะไร
ไม่เคยเขาไม่เคยขโมยตังค์แก
ไม่คุณโกหกเครื่องไม่ได้เครื่องมันบอกออกมาแบบนี้คุณกี้คุณขโมยตังค์ผมไปทำอะไร
ไม่เคยขโมย
เครื่องมันบอกอย่างนี้มันหมายความว่าไง
ก็มันเย็น
อย่าโทษเครื่องรอบที่แล้วก็ตบเอาตบเอาบอกไม่เคยนอกใจพอมันช็อตก็ตบเอาตบเอาเพราะฉะนั้นในคลิปนี้คุณอย่ามาบ่ายเบี่ยงของผมนะคุณเอาตังค์ผมไปทำอะไร
เอาไปซื้อเสื้อผ้า
นั่นแล้วตอนแรกคุณบอกคุณไม่เคยนั่นแย่เข้าไปใหม่
พอแล้วเจ็บนิ้วแล้ว
แย่เข้าไปตาดิดมาโรคจิตจัดแย่ เข้าไปคุณ
โอ๊ย
เคยแอบหนีไปเที่ยวกลางคืนตอนผมหลับหรือเปล่า
ไม่เคย
ถ้ามันช็อตคุณตอนนอนนี่ผมจะเอาโซ่มาล่ามขาคุณเข้าใจไหม เพราะฉะนั้น ไป <laughs> คุณเคยแอบไปตอนไหน
เขาไม่เคย
ไม่ต้องมาพูดแบบนี้สารภาพต่อหน้ากล้องเขาเคยแอบไปเที่ยว
แก เขาไม่เคยก็ห้องนี้มันพัง
ต้องเอ็งตัดคลิปอยู่ทุกวันยันกลางค่ำกลางคืนเอ็งเคยเห็นพี่กี้ออกไปข้างนอกไปเที่ยวไหม
ไม่เคยมีแต่ไปกับแก
พี่ผมโดนปิดปากไว้ป่ะพี่
อ่ะนั่นแกให้อะไรปิดปากต้องไว้
ไม่ต้องมันทำให้มีพิรุธเองเขาไม่เคย
แกสายตาแกลอกแลกมากทุกคนคอมเมนต์อะดูสายตาอะทุกคนคิดว่าพี่กี้โกหกไหมตอนเนี้ย
ไม่โกหก เขาจะงงเลยเครื่องมันร้องได้ไง
ไม่คุณมันจะไปทำโทนเสียงต่ำใส่ผมไม่เอา
เขาไม่เคย
คุณเคยเครื่องมันบอกอยู่ว่าคุณเคยแอบหนีไปเที่ยวคุณโกหก
เขาไม่ต้องหนีเขาให้แกพาไปก็ได้
ไม่คุณแอบไปเที่ยวกับใครตอนคืนดูหน้าก็รู้ว่าโกหกทุกคนคิดว่าโกหกไหมเอาคอมเมนต์สิอ่ะถ้าคิดว่าโกหกบวกหนึ่งถ้าไม่คิดว่าโกหกบวกสองอ่ะ
ไปเที่ยวกับไอ้ต้อง
ไอ้ต้อง
ฮะ
เอ็งพาเมียพี่ไปเที่ยวที่ไหนมา
เดี๋ยวนะถ้าผมพาไปคงลงข้างทางพอดี
เออว่ามาขับรถไม่เป็นเอ็งไปกับใคร
ไปกับไอ้บอย
ไปกับไอ้บอยเหรอ ไอ้บอยมันหลับอยู่งั้นกูเข้าไปปลุก นั่นมันคูโปงมันได้ยินไอ้บอย เอ็งเคยแอบไปเที่ยวกับเมียพี่เราวะ
ใช่แล้ว
ใช่แล้วมันยอมรับด้วยเอ็งไปเที่ยวที่ไหนมาไอเด็กเวรนี่
เรียบด่วน
เรียบด่วนถือไปเที่ยวไหมหมายถึงเที่ยวผับเที่ยวบาร์ดิวะ
เคยครับเค
ยครับ เลยครับทุกคนคิดว่ามันโกหกไหมมันโกหกนี่เนี่ยกูยังไม่ได้นอนดีนี่มันมีเรื่องกับกูเนี่ยบ้านเนี่ยเข้าใจไหม ไอ้บอยคอ ปฏิบัติยาก ความลับของคุณมันรั่วไหลออกมาเรื่อยๆแล้วนะคุณกี้ผมจะถามคำถามที่คนดูขอเข้ามาเยอะที่สุดคุณเคยแอบคบซ้อนนอกใจผมหรือเปล่า
อ่ะครั้งนี้ตอบว่าเคยแล้วกันตอบว่าเคยแล้วกันเคยแล้วกันตอบว่าเคยแล้วกันไม่ช็อตนะพอตอบว่าเคยอ่ะพอตอบไม่เคยช็อตกูจังเลย
ถ้ามันไม่ช็อตคุณแสดงว่าคุณไม่เคย
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยใช่ไหมถ้าแกบอกว่าไม่เคยถ้ามันช็อตแสดงแกเคยนะ
ได้
อ่ะ
รอบนี้มันจะไม่ช็อตเขา
ถามไปก็ใจเต้นแรง
โอ้ยแก
แกนอกใจเขา
ไม่เค
แกนอกใจเขาเราเลิกกัน
ย เคยไม่เคย
ถ้าแกบอกว่าไม่เคยถ้ามันช็อตแสดงแกเคยนะถ้ามันช็อตแสดงแกเคยนะถ้ามันช็อตแสดงแกเคยนะ
แกเขาไม่เคยจริงๆไม่ต้องมาถามคำถามอะไรอีกเอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง
ไม่ต้องมาพูด ไม่แกเคยแอบนอกใจเขาหรือเปล่าแกพูดออกมา
โอ้ยเขาไม่เคย
แกแอบนอกใจเขา
กูน่าจะตอบว่าเคยเครื่องนี้มันจะได้พูดความจริง
แกเคยแอบนอกใจเขาแกไปมีกิ๊กตอนแอบไปเที่ยวกับไอ้บอยแกไปมีกิ๊กอยู่ร้านเหล้าแน่ๆ
ไม่มีอ่ะมีแต่กินน้ำเขียว จนปากม่วงอ่ะ
ขอบอกก่อนเลยว่าสิทธิ์การเลี้ยงเฟด้าเป็นของผม เอา
เอ้ยแกเขาไม่ได้นอกใจแกหรอกเขารักแกคนเดียวไม่นอกใจ
ต่อไปเราถามเลยเมื่อกี้เนี่ยก็มาแล้วมันเป็นคำถามที่คนดูขอเข้ามาเยอะด้วยแกรักเขาจริงๆหรือเปล่าแย่เข้าไป
ไม่รักไม่รัก
ถ้ามันไม่ช็อตแสดงว่าแกพูดความจริง
รักอ่ะไม่ช็อตไม่ช็อตรอบนี้ไม่ช็อต
คุณจะทำให้ตัวเองพ้นจากความผิดเครื่องนี้มันสามารถจับได้ยันความรู้สึกและความนึกคิดของแก
เขางงว่าคืออะไร
ไม่ต้องมาพูดเลย สรุปว่ารักไหม
รัก
ถ้ามันไม่ช็อตแสดงว่าแกไม่รักเขา
เห็นไหม รักคือเขาพูดความจริงไปทำไมมันช็อตเขางง
แกอาจจะแอบไปเคยมีแต่แกไม่รู้ตัวก็ได้ก่อนหน้าเราจะไปไหนกันเคยแอบไปเที่ยวและเคยแอบนอกใจเขาด้วย
ไม่เคย
ไม่เป็นไรเราหายกัน อุ้ย จ้าคำถามสุดท้ายท้ายสุดที่คนดูขอเข้ามาเยอะที่สุด
ตัวเองขอหรือเปล่า
คนดูขอเข้ามา
ว่า
แย่เข้าไป
นี่นะช็อตเขาจังเลย
ระหว่างลูกกับแฟนเอาแต่ภาษาชาวบ้านลูกกับผัวรักใครมากกว่ากันตอบ
ลูก
แต่ไม่เป็นไรอภัยให้ ดูซิว่าคุณจะเห็นครอบครัวกับผู้ชายอะไรดีกว่ากัน
ผู้ชาย อย่าแกอย่า เห็นไหม
แสดงว่ารักลูกรักครอบครัวมากกว่าอ่ะอีกอย่างหนึ่งแกคบเขาเพราะว่าเขารวยจริงๆหรือเปล่าเป็นเมียยูทูบเบอร์นี่คำถามนี้ขึ้นเยอะมากเลยเพราะว่ามันรวยไงเลยมาเอามันเพราะว่ามันมีตังค์
ก็เพราะเห็นตอนที่มีตังค์ไงตอนไม่มีตังค์ไม่เคยมีใครเห็นไง
อุ้ย
ตอนหาไม่เคยเห็น
โอ้โห
ตอนมีแล้วค่อยมาเห็น
โอ้ย คุณรักผมเพราะผมรวยตามคอมเมนต์เขาด่าคุณจริงหรือเปล่า คุณคบผมเพราะว่าผมรวยจริงๆหรือเปล่าคุณไม่ได้รักผมเพราะผมแบบไอ้นี่แต่คุณรักผมเพราะผมมีตังค์ผมเลี้ยงคุณได้จริงไหม
ไม่จริงค่ะ
จิ้มด้วย
ตอนแก
ผมอะรักพี่กี้เพราะว่าพี่กี้เป็นพี่กี้ไม่เคยมองหญิงอื่นใด เราเรียวๆนะเราไม่ได้แบบจัดฉากนะไอ้เครื่องนี้มันไม่ช็อตจริงๆนะแต่ต้องขอเล่าก่อนอันนี้คือกิมมิกเล็กๆที่คนหลายคนน่ะคอมเมนต์เข้ามาคืออาจจะแบบประมาณว่าอาจจะเป็นปกป้องผมแหละว่าแบบอยากจะเตือนว่าพี่กี้จะมาแบบผมกินหรืออะไรเงี้ยอันนี้คือผมเข้าใจเว้ยแต่ว่าจริงๆแล้วพี่กี้อ่ะคบกับผมมาตั้งแต่ก่อนผมจะมีตังค์อีกนะคืออยู่กับผมมาตั้งแต่ก่อนผมจะมีเงินก่อนที่ผมจะเป็นยูทูบเบอร์คือตอนนั้นน่ะผมออกจากงานมาพี่กี้ก็คอยเลี้ยงดูถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เลี้ยงดูตลอดเลยแต่ว่าก็เป็นในช่วงหนึ่งอ่ะเป็นหลายหลักเดือนอยู่นะที่พี่กี้เนี่ยจ่ายค่าห้องค่าน้ำค่าไฟค่ากินอยู่คนเดียว
ถ้าคนอื่นอยู่ก็คงเลิกกันไปแล้วเลี้ยงผู้ชาย
จ้าจ้าก็คือเลี้ยงผมเลยนะครับแต่ว่าผมอ่ะก็มีหน้าที่อะไรรู้ไหมอยู่ห้องเฉยๆครับก็ทำ YouTube ผมทำ YouTube อ่ะลงคลิปวันหนึ่ง3คลิปนะเวอร์ปะวันเดียว3คลิปอ่ะ
และโทรศัพท์16 กิก
16 กิกอะคิดดูดิอัดคลิป FreeFire 10 นาทีอะเต็มเมมอะ
ยัง พี่แบมอ่านยังไม่จบเกมมันเต็มอ่ะ
เมมเต็มอะกว่าจะได้เกมนึงลำบากมากลำยากลำบากใช้สายหูฟังอัดจนมีทุกวันนี้ได้ถ้าใครอยากให้เล่าเกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวกับยูทูบเบอร์เลยว่ามาเป็นได้ยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเราไม่เคยเล่าเจาะลึกเลยนะ
จะร้องไห้มา
คุยกันวันพุธนะครับเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าในคลิปนี้นะครับก็สนุกสนานกันไปแต่พี่กี้ก็เคยแอบนอกใจแล้วขโมยเงินผมไม่จริงนะ
ไม่เคย วันนี้พาไปเที่ยวหน่อย
ไม่เอาง่วงไปดูจอห์นวิกมา
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
อย่า
ชั่วโมงหนึ่ง
ไม่
ไปกินแล้วก็กลับ ชั่วโมงหนึ่ง
ครับเอาเป็นว่านะครับใครชอบ
เขาอยากกินน้ำฟ้าๆนะ
คลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเฮ้ยอย่ามายุ่ง แค่มาทำตาตาลึกละลี่ ตาละลิกละลี่ตาละลิกละลี่เอาเป็นว่านะครับทุกคนครับใครคลิปหน้าอยากให้ผมจับใครมานั่งในเครื่องนี้อีกหรือจะเป็นยูทูบเบอร์คนไหนก็ได้นะครับผมจะพาเอาเครื่องนี้ไปเล่นถึงบ้านเขาเลยนะครับผมแล้ววันนี้คอมเมนต์เข้ามาครับทุกคนว่าอยากให้ผมถามอะไรในคลิปต่อไปและถามใครวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับมีคลิปใหม่ๆให้ดูตรงนี้นะ2คลิปเลยนะครับนี่กดเลยนะครับคลิปทางด้านนี้ก็เป็นคลิปเกมคลิปทางด้านนี้ก็เป็นคลิป vlog อยากดูคลิปอะไรต่อไปกดเลยนะครับ กดเลยครับ กดเข้าไปเถอะสนุก กดเลย จ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า